มาดูซิว่าผลผมจะติดดิสโก้ไหม เมื่อกี้เพิ่งมีดิสโก้เข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าผลผมจะติดดิสโก้หรือเปล่า ถ้าติดนี่คือผมดีใจมากนะ เออ ดิสโก้ เออ แม่งติดดิสโก้ What the fuck กูติด แม่งติดดิสโก้ครั้งแรก กูดีใจจัง มึงติดผลดีให้กูด้วยบ้างได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ดิสโก้แม่งมา เออ เฮ้ย แม่ง กูทันอีเวนต์หนึ่งไงวะไอ้สัตว์ โอ้ วันนี้ผมเข้ามาเล่น Grow Garden ช้า มันเริ่มกิจกรรมไปแล้ว เราเล่นยังไม่เริ่ม มันยังไม่ได้เลย ไอสัตว์เลี้ยงที่เขาจะบอกว่า เออ มาดิ ผมอยากได้ Candy Blossom อยากได้ Candy Blossom กลับมาพี่ ทำไมพี่เอา Candy Blossom กลับมาด้วย อ๊ะ บ้าจะบ้า จะบ้า คนจะบ้า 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 ไอ้นั่นก็บ้า ไอ้นั่นก็บี้ ไอ้นั่นก็อยากได้ Candy Blossom โอ้ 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 เพื่อนผมนั้นชอบอีกแล้ว เพื่อนผมนั้นชอบ เพื่อนผมนั้นชอบ Candy Blossom ส่วนผมนั้นชอบไอ้นี่ ไอ้นี่ เออ ส่วนผมนั้นชอบ ส่วนผมชอบ Moon Melon Moon Melon แล้วก็ Candy Blossom โอ้โห มาดูดิ โอ้ยสัตว์ เจ็บคอ ผมรอดิสโก้ ดิ คุณเห็นมีอะไรแปลกประหลาดแล้วมา เอาไม่ใช่ โอ้ย แม่งติดดิสโก้ปะ กดติดดิสโก้สักอันเลย อยากได้ดิสโก้ กูขอไอ้ผลไม้ กูขอให้ผลไม้กูติดดิสโก้ ผลไม้กูอะไรสักอย่าง โอ้ แม่งไม่ทัน ไอ้พวกเหี้ยเลย อ่ะ ไปซื้อนี่กันเลย